TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคในการติดตั้งเซอร์โวจากตัวใหญ่เป็นตัวเล็กมาดูกันครับ เครื่องบินลำนี้นะครับ เราติดตั้งตรงเซอร์โวปีกเนี่ยของเดิมเนี่ย เขาเป็นใช้เซอร์โวตัวขนาดไซส์มาตรฐานหรือที่เราเห็นเป็นไซส์ใหญ่ๆกันนะครับ จะใส่ตัวนี้แล้วดึงตัว aileron เนี่ยสองตัวของปีกนะครับ พอเรามาดูตัวเซอร์โวใหม่ที่เราซื้อกันเนี่ยเป็นเซอร์โวเก้ากรัมเนี่ยนะครับ ตระกูลที่เป็นเฟืองเหล็กเนี่ยก็สามารถเอามาใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอเราใส่ไปเลยมันหลวมมาก ตรงนี้ใส่ไม่ได้ดังนั้นนะครับเราจะต้องทำตัวแปลงนิดหน่อยนะครับ ซึ่งง่ายมาก ตัวแปลงนะครับเราก็ใช้วัสดุที่เป็นพลายวูดหรือที่เป็นไม้อัดเนี่ยนะครับ ที่มันจะแน่นๆหน่อย หรือเราจะใช้ที่เป็นพลาสวูดก็ได้นะครับพลาสวูดก็จะทำงานง่ายตรงที่ว่าเราใช้คัตเตอร์กรีดได้เลย แต่ถ้าเป็นพลายวูดเนี่ยหรือไม้อัดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เลื่อยนะครับ ที่เป็นเลื่อยฉลุ พอเราเตรียมมาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาวัดดูความกว้างของตรงนี้ตอนนี้ผมวัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะความกว้างที่จะวางแล้วปิดตรงนี้ได้ เราจะเห็นว่าตรงนี้เดิมมีไม้อยู่ชิ้นหนึ่ง ตรงนี้ไม้ชิ้นที่สองนะครับ เราก็ทำตัวนี้ให้ขนาด ทับลงไปได้ หลังจากนั้นนะครับ เราเจาะรูตรงกลาง เวลาเราซื้อเซอร์โวมาเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้นะครับห่อใส่ตัวนี้ของเซอร์โวมาแบบนี้นะครับ เราก็เก็บตัวนี้เอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาวางทาบ พอทาบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ปากกาขีดเลยนี่นะครับ ขีด พอขีดได้เสร็จเราจะได้รอยแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้คัตเตอร์ตัวนี้กรีดนะครับ คัตเตอร์ในกรีด พอกรีดเสร็จเรียบร้อย พอกรีดเสร็จนะครับ เราก็เจาะออกได้นะครับ แบบนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูใกล้ๆ เราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ เราทำการยึดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ พลาสวูดเนี่ยเราสามารถเชื่อมด้วยตัวกาวร้อนก็ได้ กาวร้อนแบบนี้นะครับ เราหยอดไปตรงนี้ก่อนสองสักอย่างละสองหยดสองหยดเนี่ยแล้วเราแปะมันก็จะอยู่เลยนะครับ พออยู่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยทีนี้เราก็เอาสายเซอร์โวตัวนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไป ก็จะเข้าร่องนี้ได้พอดีแบบนี้ อ่า จะเข้าแบบนี้นะครับ เราก็วางติดตั้งไว้อย่างนี้ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ล็อกน็อตตรงนี้ใช้ตัวไขควงเล็กๆนะครับ ที่มากับเซอร์โวเนี่ยล็อก ล็อกตัวด้านนี้กับล็อกด้านนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการแปลงไม่ต้องทำอะไรให้ซับซ้อน แค่นี้จบแล้ว อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ